พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
เฮ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กมานี่แป๊บนึง
พอท่านมัจจุราชคุยต่อไดอะล็อกกันใช่ไหมคะจนจบที่ ท่านสุวรรณตอบได้พระพุทธเจ้าค่ะ
ได้จ้า
แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอที่จะให้ท่านยมทูตตามสืบเรื่องราวของนางผู้นี้ต่อไปได้
ได้จ้า
พระพุทธเจ้าค่ะพร้อมกันนะคะแล้วก็ชี้ตอนฉาย
ที่นางผู้นี้เล่าเรื่องออกมาเป็นภาพให้ทุกคนเห็นได้หรือไม่ในขณะที่ดวงวิญญาณไม่สมบูรณ์แบบนี้
ได้พระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะชี้ไปที่หัวเน่ๆก่อนแล้วก็3วิ1 2พอคิ้วปุ๊บก็เหมือนดึงความคิดแล้วฉายขึ้นไปข้างบนตรงหน้า
โอเค
พอสักนิดนึงแล้วก็เอาไม้เท้าลงได้ค่ะมันก็จะฉายอยู่ฉายอยู่ใช่ ดึงไปตรงนี้3วิ1 2 3คิ้วปุ๊บดึงขึ้นมาแล้วเป็นภาพฉาย ท่านสุวรรณสุวรรณ
ท่านสุวรรณสุวรรณ
บอกได้นี่พี่
ที่นางผู้นี้เล่าเรื่องออกมาเป็นภาพให้คนเห็นให้พวกเราเห็นได้หรือไม่ ในขณะที่ดวงวิญญาณไม่สมบูรณ์แบบนี้
ตอบพร้อมกัน
เจ้าค่ะ
แต่ต้องต่อสอง
เดี๋ยวจะบดบัง
ได้พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีเลย2ปีก่อน ได้เลย
ได้พระพุทธเจ้าค่ะชี้ไปที่ เดี๋ยวหนูจะคิ้วปุ๊บเราชี้ไปพร้อมกันจะเกิดปรากฏภาพขึ้นมา ช่วงนี้เอามือลงได้นะคะ
ท่านเห็นหน้ามนุษย์พวกนี้ทุกคนแล้วใช่ไหม <coughs> ว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณนาง เพื่อให้วิญญาณดวงนี้เต็มสมบูรณ์ถึงจะพิจารณาบาปและบุญได้อย่างถูกต้อง
พระพุทธเจ้าค่ะปุ๊บนิ่งสองคนหายแล้วต่อค่ะ
ที่หายไปไหนแล้วอ่ะ
ความต่างชาติ
อ๋อเนี่ยอย่างที่พวกมนุษย์ได้กล่าวถึงกันเองคงจะเป็นจริงพระพุทธเจ้าค่ะ ใจมนุษย์นั้นอะไรนะ
ยากแท้อย่างถึง
ใจมนุษย์นั้นยากแท้อย่างถึง
ท่านสุวรรณสุวรรณ สามารถดึงความทรงจำที่นางผู้นี้เล่าเรื่อง ออกมาให้พวกเราเห็นได้หรือไม่ ในขณะที่ดวงวิญญาณของนางไม่สมบูรณ์แบบนี้
ได้พี่ค่ะ
พระเจ้าค่ะ
คิว ปรากฏเป็นภาพขึ้นมา
แล้วใช่หรือไม่ ท่านทั้งสองไปลองสืบดู ว่าความจริงของเหตุฆาตกรรมนี้เป็นอย่างไร
พระพุทธเจ้าค่ะ
ใจมนุษย์ ยากแท้ อย่างถึง
ในเมื่อนางผู้นี้จำเรื่องราว
โน้ม
บางอย่างที่เกิดขึ้นได้
โน้ม ยาก
ยมนีเธอ จะล่าเริงไปแล้ว
ธรรมดาแหละ คนจะมีสิทธิ์ไหมคะคนจะมีสิทธิ์ไหมคะ ฟ้าวิญญาไหม
สมมติว่าพอจบตรงนี้ที่ชมเสร็จนะคะ นับต่อ
อย่างนี้ก็เริ่ม
แล้วก็ต้องมาเปิดบัญชีเนี่ยกลับมาที่เดิม
เดี๋ยวจะมีจุดเสกใช่
นี่ไหมเปิดนี่
พี่เด่น
ทุกคนนิ่งไปสองคนเข้านี่ได้นิ่งไหมนะลูก เข้าเลยอ่ะถอยหลังไปก่อนนับต่อแล้วค่อยก้าวมาก้าวหนึ่ง 5 4 3 2
ท่านยมนาถยมนี
เรียนท่านมัจจุราช ผลกรรมของวิญญาณตนนี้
เอาลงให้เขาดูก่อนพี่
มีการกระทำบาปคือไม่อยู่ในศีลธรรมที่ถูกต้อง
เป็นบาท บริจาริกา ดูแลเครื่องทรงของเทวดาที่ชั้นจตุมหาชิกา
พระเจ้าค่ะ
ก็ขอบคุณ
ท่านยมนา
เรียนท่านมัจจุราช
เอาลงให้
ว่าผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุเริ่มทยอยกันได้รับผลกรรมตามกฎหมายของทางโลกมนุษย์ทีละคน
จบพระพุทธเจ้าข้าปุ๊บนิ่งหายทั้งสามคนหายตัวนะคะ ตอนที่มัจจุราชพูดให้น้องขอบคุณนะคะ
ทุกที่ครับมีเรื่องทุกอย่าง บริจาริกา
บริจาบริจา
บริ
บริจาริกา
บาทบริจาริกา
เป็นบาทบริจาริกาดูแลเรื่องทรงของเทวดาที่ชั้นจตุมหาชิกา
ต้องเป็นหลัก
ไปเป็นบาทบริจาริกา ดูแลเครื่องทรงของเทวดาที่
ขอเข้าวันนี้นะคะ
ไปสวรรค์
ค่ะขอไปสวรรค์งั้นขอพี่เบิร์ดให้ทายละกัน แต่ก็ไม่คิดทำลายชีวิตที่กำลังจะเกิดมาขอเข้านี้นะคะ ขอบคุณค่ะท่านมัจจุราช
พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านยมนา
4 3 2
ที่ยมโลกนี้
เรียนท่านมัจจุราช ทั้งหมดที่ร่วมกันก่อคดี ด้วยความคิดของตนเองว่า
พี่ทศตามกฎหมายเมื่อกี้ตกตามกฎหมาย
ตามกฎหมาย
ใช่
ตามกฎหมายของโลกมนุษย์
ใช่ โอเค
โลกมนุษย์จะมีกฎหมาย
เริ่มทยอยได้รับกรรมตามกฎหมายของโลกมนุษย์ทีละคน
เริ่มใหม่เอาใหม่เลยครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ครับผม
5 4 3 2
ที่ยมโลกนี้
เรียนท่านมัจจุราช ทั้งหมดที่ก่อคดีเริ่มทยอยได้รับกฎหมายทางโลกมนุษย์อ๋อ
ไม่เป็นไรลูกได้รับกรรมตามกฎหมาย
โทษทีครับ กฎหมายของ กฎหมาย เรียนท่านมัจจุราช ทั้งหมดที่ร่วมกันก่อคดี เริ่มทยอยได้รับกรรมตามกฎหมายของโลกมนุษย์ พร้อมทั้งมโนกรรม พร้อมทั้งมโนกรรมที่สร้างขึ้นมาด้วยความคิดของตนเองว่า หญิงผู้นี้อาฆาตแค้นคอยตามหลอกหลอนพวกนั้นอยู่พระพุทธเจ้าค่ะ
นี่เหรอหลุดไปนี่ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก็ได้หล่นปุ๊
อะไรวะ เฮ้ยเริ่มเฮ้ย
ห้ามเกินบล็อกนี้
ห้ามหันหลังด้วย
งั้น
อ่ะท่านสุวรรณช่วยสัก
ยืนต่อเลย
ได้
ประโยค เอาไปสักท่อน
ยืนต่อ
เอาไปสักท่อนสองท่อนไป ก็แบ่งมาได้สามคน
ไม่
ได้ค่ะเดี๋ยวลุกไปนะคะแล้วเป็นไดอะล็อก 5 4 3 2
พวกมนุษย์นี้มีบุญแค่ไหนอ่ะช่วงนี้ โอเค
5 4 3 2
พวกนี้มีบุญแค่ไหนแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์
สี JBP